มาแล้ว สำหรับ skin ปืน OTs ไนน์ ในระดับ ใหม่ <coughs> มาแล้ว สำหรับ skin ปืน OTs ไนน์ ระดับ Legendary กับตัวละครของเขาครับ โคตรเท่อะ เออจบอย่างเงี้ยเหรอ เอาเลยครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับ <laughs> คือต้องเท้าความอยู่เลยว่าเมื่อวานนี้ผมทำไปสองคลิปเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมกะว่าผมจะพักเว้ยเพราะว่ามันเป็นวันเกิดของแม่แฟนผมนั่นเองนะครับก็เลยแบบผิดแผนนิดหน่อยตอนนี้คือตื่นมาแล้วก็ต้องรีบทำคลิปเลยนะครับเพราะว่าผมอยากทำมากๆเพราะว่า skin นี้กับปืนนี้มันไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าเสียงผมยังไม่ค่อยตื่นนี่ขออภัยนะครับ แต่แบบหัวสมองผมตื่นแล้วนะแต่เสียงผมแค่ไม่ตื่นเฉยๆนะครับผมทุกคนโอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการเปิด OTs ไนน์ ในระดับ Legendary ให้ทุกคนดูเลยละกันนะครับเดี๋ยวขอดูของใน Lucky Draw ก่อนละกันว่ามีกี่ชิ้นบ้างนะครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมีความสวยงามยังไงบ้างแล้วกันนะครับโดยที่ชิ้นแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นร่มนะครับในส่วนลวดลายเนี่ยก็ออกดิบๆทำออกมาเป็น hardcore hardcore นะเพราะว่าตัวละครก็ถือว่าเท่แบบสไตล์ hardcore นะครับและนี่ก็คือขวานนะครับขวานลักษณะแบบนี้ก็เห็นบ่อยแล้วนะแต่อันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับเพราะว่ายังมีการเคลื่อนไหวอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับและจะมีสเปรย์นะครับแต่ความรู้สึกผมคือแบบเสียงมันไม่ตื่นมาตอนเนี้ยแน่ขอน้ำหน่อยและก็มีรถ O ไม่ใช่ ดี อาร์ อะไรนะ O O R V นะครับรถใน บี อาร์ นั่นเองที่เนี่ยเอาจริงไม่ธรรมดานะขอกินน้ำก่อน และส่วนต่อไปนะครับ Calling Card นะครับผมเป็นเหมือนกับห้องทดลองอะไรบางอย่างนะครับที่กำลังจะถล่มลงมาแล้วก็มีโต๊ะทดลองอยู่ตรงกลางแต่ว่าไม่มีมนุษย์นะครับและนี้ครับอืมแฟลตโดนรู้สึกว่าแฟลตโดนแบบมันมาบ่อยนะแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นหรอก skin ของแฟลตโดนอะและนี่ครับ skin อย่างสวยตอนถือมานี่แหละมันจะสวยนะครับสำหรับแฟลตโดนแล้วก็อันนี้เป็น พี เค เอ็ม นะครับขลังอยู่นะไม่ธรรมดานะผมคิดว่าหลายๆ skin ในรอบนี้เนี่ยถือว่าสวยพอสมควรนะครับไม่เป็นกิ๊กก๊อกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับอันนี้ออกมาแบบลวดลายแบบสวยมากทุกคนอันนี้เป็นระดับ epic นะเว้ยมันไม่ได้เป็นระดับ Legendary แต่อย่างใดนะครับก็มีลวดลายขนาดนี้ถือว่าสุดมากนะครับก็ท่าทางนะครับปึ้ง ปึ้ง ระวังฟาดหัวตัวเองนะเห็นมาหลายคลิปแล้วนะ เคอร์เทือนและนี่ครับตัวละครของเรานะครับปึ้งไม่เห็นไม่เห็นไม่ชัดอะนะเดี๋ยวรอตอนไปเล่นเลยแล้วกันแล้วนี่ครับผม OTs ไนน์ ใน skin ผมบอกเลยนะเมื่อกี้ผมคิดมานานมากว่าเอ้ยมันอ่านว่าอะไรวะคือมันเป็นภาษาฝรั่งเศสเว้ยทุกคนมันมี skin ที่ชื่อว่า
Malebranche.
มาลูบอไม่ไม่เอาดีๆดิ
Malebranche.
มาลูบอชโอเคตามนี้นะครับผม มาตอนนี้ ซี พี ของผมนะครับมีอยู่ สองหมื่นหกพันสิบสี่ ซี พี นะครับใครที่อยากรู้ว่ามันเสียกี่ ซี พี ก็ลองหักล้างดูตอนที่ผมเปิดเสร็จนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆแล้วมาสุ่ม Lucky Draw แบบผมนะครับก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มาเปิดกันเลยแล้วกันนะครับ อย่าทำแบบนี้ สี่สิบห้า ซี พี ครับ ไป ตึม โห ดีนะ ซี พี เหลืออยู่ในนี้อยู่ น่าจะเกลืออยู่มั้ง แปดสิบเอ็ด ครับ แต่ว่าได้ส่วนลดตลอดเลยอะอุ้ย เอาว่า เปิดมาได้ปืนแบบนี้ก็เป็นลางดีเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสอง ได้แฟลตโดนะครับ สามร้อยยี่สิบ เฮ้ย แต่ว่า อ้าว โอ้ โอ้โห ยังไม่ถึงพัน ซี พี เลยครับจาน โอ้ดวงดีไปไหน ได้ตัวละครมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยอยากได้ปืนมากกว่านะครับ แน่นอนครับเหมาแน่ๆ แต่ว่าผมจะได้ส่วนลดแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ คือส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หก วันนะครับผมทุกคนไม่ใช่ หก วันนี่เจ็ดวันนะครับ หนึ่งอาทิตย์นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะครับ ถือว่าลดเยอะเหมือนกันนะ มา เมื่อมันลดแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆครับ ได้เป็น โอ ที อาร์ ฮะ โอ วี อาร์ ฮะ โอ แอล วี ลด สี่ ใน วี อาร์ นั่นเองนะครับ ต่อไปก็ โอ้ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยลดเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ ซี พี นะครับ จะได้เป็นร่มนะครับ ต่อไปก็เหลือแค่ สาม ชิ้นนะครับ จาก หนึ่งพันเก้าร้อย เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ นะครับ รีบๆเปิดนะทุกคน ส่วนลดแบบนี้นี่ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ บอกเลยจากคนที่เปิดถูกกล่องนะครับ โอเค ต่อไปก็ สองพันเจ็ดร้อย เหลือ สองพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ นะเป็นท่าทางนะครับ ต่อไปสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ สามพันแปดร้อย เหลือ สามพันสี่ร้อย โอ้ เอาเรื่องครับ ถือว่าลดแบบกระหน่ำเหมือนกันนะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ skin โอ ที เอส ไนน์ บาลา โอ้โห โคตรแจ่ม ถ้ามันอ่านเป็นภาษาอังกฤษมันจะอ่านอะไร มารีเบิร์นเช่อะ <laughs> ไม่รู้ดีทุกคน เรียบร้อย แล้วกี้ดอเสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวขอไปเซตก่อนละกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็จะ sync แบบว่าที่ผมสอนแต่งไปเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมของแต่งอะนะ โอ้ที่จัดที่จัดอะ โอ้โหทุกคน สวยว่า สวยจริง โอเค แล้วก็ตัวละครนะครับ ตัวละครหูเข้ากันมาก เฮ้ยแต่กระเป๋าไม่ได้นะ กระเป๋านี่ขอใส่แบบแบบเฟี้ยวๆได้ปะมีกระเป๋าที่แบบเข้ากับตัวละครไฟไหมเนี่ย นี่ปะ ไฟก็ต้องดับเพลิงวะ ไฟใส่ดาบไม่ work อ่ะ เฮ้ยอันนี้แบบ อันนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย จริงกระเป๋าผมก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยกีตาร์ไปเลยปะเฮ้ยอันนี้แหละ อันนี้แหละ เคลียร์ฟิวชั่น เอาเลย ปึ้ง เรียบร้อยครับกระเป๋าโคตรเท่โอเคก็จะเซตประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูตัวละครหน่อยสิ เอ้าไม่เป็นไรมาเดี๋ยวผมจะทำการตั้งค่ากราฟิกนะครับผมให้เป็นแบบ very high นะแล้วก็ปรับเปิดทุกอย่างนะครับเออแต่ขอปรับสไตล์กราฟิกหน่อยแล้วกันนี่นี่นี่เอาเป็นออกแบบเอาความสมจริงดีกว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเล่นกับบอทก่อนแล้วกันนะครับเพื่อดู skin ปืนว่ามันสวยขนาดไหนก่อนนะครับทุกคนไปเออเดี๋ยวเราจบการทดสอบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูว่ามันเหลือ ซี พี เท่าไหร่เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับโอเค มาฮะโอ้ตื่นเต้นว่ะ skin สวยซะด้วยคือใน skin นี้เนี่ยใครที่อยากจะแบบจับจ้องจับจ้องอะไรวะจับจองปืน OTs ไนน์ เร็วๆนะครับก็สามารถไม่ต้องทำภารกิจแล้วก็มารับแบบการสุ่ม skin ได้เลยนะ โอ้โหทุกคนเอาจริงๆคือมันคล้ายกับปืน skin ปืน คิว คิว ไนน์ เหมือนกันนะ กับ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ อ่ะ <laughs> แต่ว่ามัน คือต้องบอกตามตรงว่ามันแบบมันมี texture เยอะกว่านะครับ texture เยอะจริงนะเนี่ย อันนี้คือไม่ไม่แน่ใจว่าของแต่งผมใส่ปากกระบอกปืนมาวะ เหมือนจะไม่ใส่นะ โอเคโหสวยมากว่ะทุกคน สวยจริง เดี๋ยวขอลองไปอยู่ที่มืดๆหน่อยดิประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอ้โห พระเจ้า โคตรสวย สวยจริงเดี๋ยวขอฟังเสียงปืนดิ พอยิงรัวเสียงมันก็จะแบบคือยังไงไม่รู้นะ แต่เสียงแบบ เสียงดูกังวานมากๆพอเปลี่ยน magazine นะทุกคนฟังนะ เอ้ามันต้องรอกระสุนหมดหรือเปล่าดูเอฟเฟกต์ครับ โอ้ นรกแตกบอกเลยเดี๋ยวรอกระสุนหมดอะเหมือนการรีกระสุนมันจะมีเสียงนะฟัง เห็นปะมันเหมือนเป็นเสียงการเผาไหม้นะครับ โอ้ โหนรกแตกบอกเลย นรกแตกอะโคตรสวยอะ โอ้ my god อือ my god reload reload อ่ะไม่มี reload ละเหลือเก้านัด โอเค ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า บ๊ายบายเพื่อน love ที่ว่ะแต่ว่ามันไม่มีการอัปเกรด เอฟเฟกต์ให้มันเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าแค่นี้มันก็เท่แล้วนะสำหรับผมอะมุมนี้มุมนี้แสงสวย โอ้โห สวยจริงสวยจริงโอ้โหผมบอกเลยว่ามีคนใจหวั่นอะเอาจริง สวยมากเลยเข้ากับตัวละครด้วยนะเวลาดูก็แบบมือกับตัวละครดูเข้ากันมาก โอ้ my god สวยว่ะเออ skin ที่สวยจริงโอ้โหไม่ได้จับ skin แบบลายไฟแบบนี้มานานแล้วนะถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี ผมน่าจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ อ่าชอบ skin ที่มันมีลวดลายที่เป็นไฟๆนะผมชอบมาก ชอบแบบจัดๆไป สี่สิบนัดไม่พอ โคตรเท่อะ เสียงปืนก็มันแบบออกสไตล์หนักแน่นนะ มันจะพืดดังๆนิดนึงอะแต่ไม่ถึงกับแบบดังเกินไปเหมือนปืน ปืนเอสซอบางปืนนะแต่ เสียงปืนมันฟังดูเฟี้ยวดีอะเหมือนมันแรงอะเออเอาง่ายๆเห็นปะเสียงแบบเหมือนมันสาดไฟอะแบบพืด เหมือนมันจะแรงอะ เออก็แรงอยู่นะ ดูดิ โห โอ้โหใครที่ไม่ดูไม่ได้ดูการสอนแต่งปืน OTs ไนน์ ของผมนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับเพิ่งลงไปเลยนะครับ รีบไปดูนะใครที่อยากจะแต่งตามเซตนี้นะครับ โอเคก็ไม่อยากจะเสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปลุยในแรงสักตาเลยดีกว่านะครับผม let's go มา ตึงๆกันหน่อยครับ เมื่อมี skin แล้วแน่นอนมันต้องแรงกว่าเดิมแน่ๆโหเลยว่าเจอตึงเหมือนกันนะเนี่ยอย่าไปหยองครับทุกคนไป ผมเพิ่งตื่นนี่ก็ ตาก็บวมๆอยู่นะเนี่ย <laughs> เล่นด้วยสไตล์ตาบวมฮะ ซื้อ แล้วผมปรับกราฟิกสุดได้ไง
Contested. Hardpoint is ours.
โอ้ยโอ้โห โผล่มาแต่หัวก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยมันมาแน่ทุกคน
Have the hard.
นี่ไงโอ้โหไม่ทันเอาแล้วเอาปืนผมด้วยแขนนะเนี่ยแขนนะเนี่ย skin เรามันซื้อมาแพงนะเว้ย ผมไม่ตายด้วย
Hardpoint locked.
นี่ไงแก้แค้นตัวนี้แหละใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน สนุปด็อกสนุปด็อก เอาเฮ้ยโดนไฟ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลบหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาไปเฮ้ยระเบิด เออเฮ้ยข้างบน
Hunter killer drone deployed.
ข้างบนโดนยิงจากไหนวะ เหมือนหลังจะพรึมไงไอ้ข้างหน้าก็มีเฮ้ยโอ้โห มัวแต่ไปดูทางอื่น
Hardpoint contested.
เอาไปสองเอ้ยหลังโอ้โหหลังมาอีกนี่แหละครับยิ่งตึงมันก็ยิ่งมันครับ ฮัลโหลเอ้ย เปิดเกาะดิเปิดเกาะแล้วเสยดิ โอ้โหมีสองตัวว่ะโอ้โหไม่ใช่สองเลยว่าสามเลยโอ้โหนี่ผมเปิดเกาะผมยังแบบขิดเร็วมาก ตาเอ๋เพื่อน love เฮ้ยโอ้โหมาอีกตัวอีกแล้วเฮ้ยทำไมมันซ้อนเก่งจังวะทุกคนช่วงหลังมารู้สึกว่าเล่นไปแล้วแบบมันเดินมาพร้อมกันหมดเลย แต่ก็ดีมันดี โอเค
Heads up, team.
แต่ผมรู้สึกว่า
Spotted.
หลังมันจะมาไง หลังมีอีกแน่เฮ้ย
Hardpoint contested.
เอ้า <laughs> โดนไอ้ผมปา น้ำแข็งไปแล้วมันตายเฉยเลยวะทุกคน งงดิ โหเสร็จ ซี บี อาร์ โฟร์ นี่แบบระยะกลางๆนี่สู้มันยากเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็แบบสิบสองคิวแล้วไงตาผมมันยังแบบไม่ค่อยเต็มที่ว่ะ นี่ขอแก้แค้นหน่อย ดักมาเยอะ เอาไป เฮ้ย นี่ไง ขอหน่อย ไหวป่ะเพื่อน แก้ให้ เดี๋ยวแก้ให้ อุ้ยหมากัดผมเกือบตาย
Hardpoint is ours. Friendly Shock R C is ready.
<laughs> แต่ ดีนะมีเกาะแต่ว่า
Hostiles have the hardpoint.
มันจะมีคนซ้อนอีกนะแต่ว่าของเราได้แปดสิบกว่าแล้วไง
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
เฮ้ย เฮ้ยผมต้องไปวะผมต้องไปวะผมต้องไปวะต้องไปแบบด่วนวะ
Hardpoint lost.
มีเกาะแล้วไงอะเฮ้ยมี โอ้โหกระสุนผมไม่เหลือแล้วว่ะ สี่สิบนัดมันยังไม่พอเลยโอเคเปลี่ยนจุดครับ ขอแบบสัก สามสิบคิวได้ไหมอะ
Friendly Shock R C is coming. Hardpoint identified.
เฮ้ย
Capture the objective. Enemy Shock R C is coming. Hostiles have the hardpoint. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
โอ้ <laughs> อะไรวะเพื่อนได้เฉย เฮ้ย
Hardpoint is ours. Hardpoint lost.
อะไร
Killer drone inbound.
โอ้โหโอ้โหหลัง มาอีกแต่ว่าได้หน้าอยู่ครับเพื่อนเข้าหน่อยดิเพื่อนไป
Hardpoint locked down. Hostiles have captured the hardpoint.
เอ้ยยัดอกไปเลยแรงแรงบอกเลย ไปเพื่อนจะขึ้นไปข้างบนเว้ย เฮ้ยโอ้โหมันรู้ได้ไงวะมันรู้เฉยครับทุกคน
Hardpoint is ours.
เขาตึงเฮ้ย
Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint.
ไปไหนเฮ้ย โหตอนนี้คือแต้มแบบเก้าสิบต่อแปดสิบสี่มันไม่โอเคเนี่ย
Capture the objective. Enemy U A V spotted.
โอเคได้สอง พอ ยิงเสร็จนี่คือต้องหลอนแล้ว
Hardpoint lost.
ว่ามันจะมีอีกหรือเปล่า
Hardpoint locked down.
สวยเพื่อน เฮ้ยหลังว่ะ ไหวปะ
Hostiles have the hardpoint.
หลังรถ ว่ะ
Heads up. Enemy U A V spotted.
มีเกาะเหมือนกันเพื่อน
Enemy Shock R C is coming. Friendly Shock R C is ready.
โหไม่นะโดนแฟดอีกเฮ้ยมันเก้าสิบกว่าเท่ากันเลยนะเว้ย เพื่อนแต่เพื่อนเรา
Be advised, hunter-killer drone inbound.
เหยียบได้โอ้โหเพื่อนเราระเบิดยุงเลยเว้ย
Friendly Shock R C is coming.
ยี่สิบหกคิวแล้วนะ มันก็ไม่ธรรมดาเนี่ยก็ยิงได้อยู่นะ แต่รถผมไปฝั่งไหนวะ ไป โอเคได้บนหนึ่งโอ้โหโดน อะไรเยอะแยะมากมายวะเนี่ย ขอไปดักหลังดิ ผมมันจะเปลี่ยนจุดแล้วว่ะมันมีคนจะเห็นผมนะ
Hardpoint is ours.
โห
Hardpoint contested.
วิ่งดักอยู่ตั้งนานโดนไฟไล่หลังเฉยร้อยยี่สิบเก้าแล้วครับ เอ้ย
Locked down. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
โดนต่อยเหรอ เพื่อน
Hardpoint is ours.
ไม่เป็นไร
Hardpoint contested.
เฮ้ยอยู่ข้างบนโอ้โห
Hostiles have the hardpoint.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน เฮ้ยหายละ โอ้ยมาเยอะมาก
Hardpoint locked down.
โดนระเบิดสักตัวปะโอ้โหไม่โดนเลยเข้าได้ปะตึงเฮ้ยสวย
Hostiles have captured the hardpoint. Is ours.
อืมได้อยู่ตัวหนึ่งคือเกิดเกิดตายตายนั่นแหละผมว่านะ hardpoint นะทุกคนอย่าไปซีเรียสนะคือมันเป็นโหมดที่แบบต้องกล้าท้าตายอ่ะมันไม่ใช่เป็นโหมด domination เอ้ยไม่ใช่ดิมันไม่ใช่เป็นโหมด team deathmatch หรืออะไรแล้วมันเกิดหลังผมนี่ดีประเด็นอะ โอเคมาก็น่าจะ win แล้วแหละ เฮ้ย ยี่สิบเก้าคิวอ่ะยังไม่ยังไม่แบบสามสิบเลยอ่ะ ตัวนี้เลยสามสิบ โอเค
Heads up. Enemy U A V spotted.
โอเคสวย ที่ไหนวะโอ้โหดูผิดฝั่งอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันจะแชมป์นะเว้ยเฮ้ยขึ้นไปดิ สวย
Hardpoint contested.
ไปอยู่ทำไมข้างบนนะครับระยะไกลก็ไหว ไหวชิว สวยครับ แชมป์ครับผมเฮ้ยก็สามสิบคิวอยู่นี่หว่าแต่พอตอนที่ผมสอนแต่งปืนจริงๆที่ผมจะแบบวอร์มจนผมรู้สึกว่าผมโอเคนะแต่วันนี้คือแบบยังไม่ค่อยตื่นเลยตาแรกของวันเลยต้องรีบไปวันเกิดแม่แฟนนะมันยิ่งใหญ่มากๆนะครับผมไม่ได้นะไม่ไปนี่แย่เลยนะ โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมนะครับในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมต้องรีบทำให้ทุกคนดูจริงๆไม่ทำก็ไม่ได้นะขอบคุณมากที่รับชมนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ